นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ์ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม เป็นประธานเปิดกิจกรรมนิทรรศการความรู้งานประกันสังคมภายใต้ชื่องาน อาชีพอิสระอุ่นใจให้ประกันสังคมมาตรา 40 ดูแล บริเวณตลาดหัวมุมเขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร
อยากจะเรียนว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างการรับรู้ให้พี่น้องผู้ประกันตน ซึ่งประกอบอาชีพอิสระได้มีโอกาสได้รับรู้ถึงสิทธิประโยชน์ที่พึงมีพึงได้อันเกิดจากการเป็นสมาชิกประกันสังคม แล้วรวมทั้งเป็นการ PR หรือสร้างเสริมที่จะส่งเสริมให้ทางผู้ประกอบอาชีพอิสระ โดยเฉพาะ พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตลาดทั่วประเทศนะครับ ซึ่งตลาดหัวมุมเป็นตลาดหนึ่งจุดเริ่มต้นในการส่งเสริมให้พี่น้องผู้ประกอบอาชีพอิสระได้มีโอกาสสมัครเป็นผู้ประกันตนม.40 แล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้าถึงการให้บริการทางสาธารณสุข ได้การให้บริการทางเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆ รวมทั้งมาตรฐานในการดำรงชีพของพี่น้องสมาชิกประกันสังคมได้มากขึ้น จึงเป็นโครงการซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมได้จัดขึ้น
ซึ่งสิทธิประโยชน์ประกันสังคมมาตรา 40 มีให้เลือกถึง 3 ทางเลือกตามความสมัครใจดังนี้ ทางเลือกที่ 1 จ่าย 70 บาทต่อเดือนได้รับความคุ้มครอง 3 กรณี ได้แก่กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพและตาย ทางเลือกที่ 2 จ่าย 100 บาทต่อเดือนได้รับสิทธิประโยชน์ 4 กรณีได้แก่ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายและชราภาพ ทางเลือกที่ 3 จ่าย 300 บาทต่อเดือนได้รับสิทธิประโยชน์ 5 กรณีได้แก่ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตาย ชราภาพ และสงเคราะห์บุตร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง Line @SSO ไทย และทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th